สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตัว End Credit ของหนัง Thor Love and Thunder ทั้ง 2 อันนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะดูแค่อันเดียว หรือว่าหลายๆคนอาจจะดูครบมา 2 อันเลยนะครับ หรือว่าหลายๆคนเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ดู ก็เรียกได้ว่าจะเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้จะมีสปอยอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยมาทั้งหมดเลยว่า End Credit ของทั้ง 2 อันเนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะครับผม มาถือว่าเราเตือนกันแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาฟังกันเลยดีกว่าว่า End Credit แต่ละอันเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ เริ่มกันที่ End Credit อันแรกเลยนะครับ End Credit อันแรกเนี่ยพีคมากๆนะครับผมพีคแบบโคตรๆนั่นก็คือการปรากฏตัวของซุสอีกครั้งนะครับ เรียกได้ว่าในตลอดเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยซุสเองเนี่ยโผล่มาเป็นตัวฮาเลยถูกไหมมาควงสายฟ้าโชว์อะไรดูแบบโคตรตลกอะครับผมคือเรียกได้ว่าเป็นแบบเอาตัวฮามันไม่ได้เป็นตัวมาโชว์โหดอะไรเลยนะแถมว่าดูจะตายแบบโง่ๆด้วยนะครับก็คือตัวของตอเองเนี่ยได้เขวี้ยงสายฟ้าของซุสกลับไปโจมตีตัวของซุสเองแล้วสายฟ้าเนี่ยเจาะทะลุตัวของซุสทำให้ดูเหมือนว่าซุสจะตายไปแล้วเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าซุสเนี่ยไม่ได้ตายนะครับผมเขาแค่ได้รับบาดเจ็บเฉยๆและใน end credit เนี่ยซุสเองก็บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้มนุษย์มันไม่เคารพเทพเลยมันถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าตัวของซุสเองเนี่ยได้ส่งตัวของบุตรชายของเขาอย่างเฮอร์คิวลิสไปนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นหน้าตาของเฮอร์คิวลิสอยู่แวบหนึ่งนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆซึ่งผมคิดว่ามันก็จะนำไปสู่เรื่องราวต่อไปแหละว่าในเรื่องราวถัดๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอ5หรือจะเป็นอเวนเจอร์หรืออะไรก็ตามแต่เดี๋ยวมันจะมีสงครามเทพเจ้าอย่างแน่นอนแล้วเราก็ได้ถูกเกริ่นเอาไว้แล้วตั้งแต่ในเรื่องเนี่ยนะครับว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ Omnipotence City ตัวของตอวาคิลี่อะไรพวกนี้เองเนี่ยก็จะถูกล่าโดยตัวของเหล่าเทพจากศาสนาอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับก็เรียกได้ว่าตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเนื้อเรื่องในภาค 5 ก็ได้ก็จะได้เจอกับเทพอีกหลายศาสนาที่มันลุมล่าพวกเขาเลยนั่นเองเทพเนี่ยจริงๆเราอาจจะเห็นห่วยนะจริงๆพวกเขาเก่งนะครับพวกเขาแค่ยังไม่ได้โชว์พลังมาเฉยๆนะตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นการปูไปสู่ภาคต่อไปและสิ่งที่มันพีคที่สุดก็คือมันโชว์ให้เห็นว่าจริงๆซุสมันไม่ได้แค่ตัวฮาอย่างเดียวมันเรียกได้ว่าน่าจะมีพลังแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยปรากฏออกมาให้เราได้เห็นอีกแน่นอนนะครับนี่ก็คงจะเป็น end credit อันแรกนะครับผมซึ่งรูปเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้มีเอามาให้ทุกคนดูกันก็เรียกได้ว่าก็จะเป็นรูปตัวละครจาก comic ไปก่อนแต่อย่างตัวของเฮอร์คิวลิสเองอะหน้าตาของเขาก็ค่อนข้างจะเหมือนกับใน comic มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีรูปเมื่อไหร่จะเอามาให้ดูนะครับผมตรงนี้เนี่ยฟังอธิบายกันไปก่อนคนที่ดูมาแล้วก็คงจะนึกช็อตแต่ละช็อตเนี่ยออกอยู่ดีนะจากนั้นเองเนี่ยนะครับไปดู end credit อันถัดไปเลยดีกว่า end credit อันถัดไปเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมนั่นก็คือตัวของเจนเนี่ยหลังจากที่ตัวของเธอเสียชีวิตไปแล้วนะครับเธอก็ได้มาอยู่ที่หน้าประตูที่จะเดินทางเข้าไปสู่วาฮาร่าสวรรค์ของนักรบของชาวนอร์สนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็จะได้เจอกับฮามดาวนั่นเองตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเจนเนี่ยตายไปแล้วแล้วก็คงจะไปอยู่ในสวรรค์แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะแต่เรื่องราวมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะเรายังไม่ได้เห็นเจนเนี่ยเข้าไปยังวาฮาร่าเลย ในเหตุการณ์เดียวกันใน comic เนี่ยที่อาจจะเป็นเรื่องราวที่ต่างกันไปหน่อยเพราะว่าเจนไม่ได้สู้กับกอแต่เจนเนี่ยสู้กับแมนกอกแทนและเจนก็ได้ตายในการต่อสู้ครั้งนั้นเหตุการณ์เนี่ยเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับแค่เปลี่ยนคู่ต่อสู้เท่านั้นเองแล้วในตอนที่เจนตายเนี่ยเจนก็จะไปอยู่หน้าประตูวาฮาร่าเหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยก่อนที่เจนจะเข้าไปก่อนที่เจนจะยอมรับว่าโอเคกูตายแล้วกูปล่อยโลกนี้ไปละเรียกได้ว่าได้มีการชุบชีวิตเจนขึ้นมานะครับผมโดยตัวของตอและโอดินนั่นเองทำให้สุดท้ายแล้วเจนเนี่ยสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เนี้ยไม่รู้ว่าในหนังจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ในหนังเนี่ยก็ตัดแบบให้เราลุ้นนะเพราะว่ามันไม่ได้เห็นช็อตที่เจนเนี่ยเดินเข้าไปในวาฮาร่าแล้วเลยอ่ะมันตัดออกไปแค่ตรงนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าอาจจะมีโอกาสที่เจนจะกลับมาแล้วก็เรื่องราวในเวอร์ชันของ comic เองอ่ะพอเจนเนี่ยกลับมามีชีวิตแล้วนะครับโยเนียเองอ่ะเป็นตัวที่ทำให้เจนเนี่ยอาการหนักขึ้นเรื่อยๆถูกไหมเพราะว่าทุกครั้งที่เจนเนี่ยแปลงร่างเป็นตัวของตอนะครับไออาการยารักษาต่างๆที่มันอยู่ในร่างกายอ่ะจะถูกพลังของโยเนียชำระล้างทิ้งไปหมดเลยนะครับทำให้เจนเนี่ยก็ยิ่งสภาพแย่ลงแย่ลงขึ้นเรื่อยๆนั่นทำให้กลายเป็นว่าเจนเนี่ยไม่ดีขึ้นสักทีถ้ายังมีโยเนียอยู่แต่ในตอนจบของ comic ก็คือเจนเนี่ยได้โยนโยเนียเข้าไปยังดวงอาทิตย์พร้อมกับตัวของแมนกอกแล้วทำให้ไม่มีตัวของโยเนียเนี่ยนะครับผมมาคอยกวนใจในการรักษามะเร็งของเจนทำให้สุดท้ายเนี่ยเจนก็สามารถมุ่งความสนใจของเธอไปกับการรักษาได้นั่นเองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมตัวของเธอเนี่ยนะครับก็ได้กลายมาเป็นวาคิลี่อยู่ซึ่งเหตุการณ์นี้เองเนี่ยนะครับก็ยังคงดำเนินมาถึงปัจจุบันนะครับผมเรียกได้ว่าณปัจจุบันนี้เองใน comic เนี่ยเจนก็ได้เป็นวาคิลี่ซึ่งเรื่องราวตรงนี้เองก็อาจจะได้เห็นในตอนภาค 5 อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับในตอนที่เกิดสงครามเทพเพราะเรียกได้ว่าจะมีแค่ตัวของตอกับวาคิลี่แล้วก็เรียกได้ว่าลูกสาวของตอเนี่ยเรียกว่าลูกสาวของตอก็ว่าได้นะครับมันคือลูกสาวของกอถูกไหมแต่ตัวของตอเนี่ยเอามาเลี้ยงแล้วตัวของเขาเองก็กลายเป็นพ่อคนไปแล้วก็เรียกได้ว่าแค่3คน4คนเนี่ยอาจจะยังไม่พอนะครับก็ต้องมีตัวของเจนเนี่ยน่าจะมีโอกาสกลับมาได้นะแล้วก็เรียกได้ว่านี่ก็คงจะเป็น end credit ทั้ง2อันแล้วล่ะที่ข้อมูลทั้งหมดมันดูจะมีอยู่แค่นี้แต่เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมาเจาะให้เพิ่มอีกแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีความพีคมากๆเลยสำหรับอันแรกนะอันที่2เนี่ยผมคิดว่ามันดูตัดจบห้วนๆนะอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะมีการเอากลับมาในอนาคตอีกหรือเปล่าแบบยังไม่ได้ยืนยัน confirm 100% แต่แบบว่าอย่าง end credit อันแรกอ่ะมันเป็นการแบบปูทางไปสู่เรื่องถัดไปได้เลยก็เรียกได้ว่าผมค่อนข้างจะถูกใจ end credit อันแรกมากกว่าแล้วก็ทำให้ความรู้สึกที่รู้สึกมาทั้งเรื่องเนี่ยว่าทำไมซุสมันห่วยจังเนี่ยมันแบบโอ้โหถูกลบทิ้งไปหมดเลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ end credit ทั้ง2อันของ Thor Love and Thunder นั่นเองนะครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงรีวิวกับความรู้สึกหลังดูของ Miss Marvel กันบ้างดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยววันต่อจากนั้นเนี่ยเราจะลงคลิปเกี่ยวกับ Thor Love and Thunder อีกมากมายมหาศาลเลยหากใครอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็พิมพ์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ